ในเวลาต่อมาประธานพระวโรกาสให้นายสมพรเทพสิทธารองประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำหม่อมราชวงศ์โอภาสกาญจนวิชัยและคณะเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนหม่อมเจ้ารัตโนภาสและหม่อมสนิทกาญจนวิชัยสำหรับเป็นทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมเฝ้าด้วย หลังจากนั้นประธานพระวโรกาสให้นายสมพรเทพสิทธารองประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมคณะเฝ้าเพื่อกราบทูลสัมภาษณ์บันทึกวิดีทัศน์และฉายพระรูปเพื่อเชิญไปเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆเนื่องในโอกาสครบ 30 ปีมูลนิธิและเป็นลงพิมพ์ในหนังสือร่วมจิตรวมใจ 30 ปีมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน